อันนี้เป็นผักกาดเขียวปี เก็บเมล็ดพันธุ์เอง แบบนี้ เก็บมา2 ปีก่อน เดี๋ยวจะเพาะใส่ถาดนี้ ถาดนี้ ถาดเล็กๆ อัดลงไปก่อน 2-3 เม็ด ว่าจะปลูกออกมาก่อนใส่กระถาง ทำกับข้าว แต่ข้างนอกคงจะไม่ปลูก แล้วก็จะปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้สักสองสามต้น อันนี้มันตั้งแต่ปีอะไรนะคริสตศักราช2023แล้ว อันนี้ก็25แล้วมันกี่ปี2 ปีกลัวเมล็ดพันธุ์บอด เดี๋ยวปีนี้จะลองเก็บเมล็ดพันธุ์อีก สัก3-4ต้นคงไม่เยอะหรอก อันนี้กลัวเมล็ดมันลอยเดี๋ยวเอาดินมากลบอีกที ค่ะวันนี้มาดูกันว่างอกยังมันจะมีผักกาดแก้วเนาะเห็นมีนิดเดียวเองเนี่ย รู้สึกว่าจะงอกช้านิดนึง อันนี้เป็นกะหล่ำปี กะหล่ำปี ส่วนบล็อกโคลี่ เพิ่งจะงอกเนี่ย บางถาดก็ยังไม่งอกเห็นมี1 2 3 4 5เหลืออีก5กะหล่ำก็เหมือนกันเห็นอยู่5 6 6 กล่อง6กระบอก นอกนั้นก็ยัง อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นผักกาดเขียวปี นี่ผักกาดเขียวปี เมล็ดพันธุ์ พอดีมันหล่น ในถาดเพาะพริก ก็เลยย้ายออกมา ส่วนเขียวปีชุดนี้ยังเนี่ย ยังไม่งอกเลย